สวัสดีครับ หม่ำกับคุณแม่ตุ๊กตาครับ วันนี้มาทำกล้วยบวชชีนะครับ ก็ ต้อนรับวันฝนตกนะฮะ เสียงฝนตกตลอดเลยครับ ที่กรุงเทพนะครับ ไม่แน่ใจบ้านเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็มาดูส่วนผสมกันก่อนครับ ทีนี้เราก็มีกล้วยกล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้ไม่ได้เอาแบบ <coughs> สุกงอมอะไรอย่างนี้นะ เอาแบบประมาณ เป็นสีแบบกระดังงาครับ <laughs> หามๆหน่อยนะครับ แล้วก็กะทิครับ กะทิเราใช้ประมาณ เอ่อหนึ่งถ้วยครึ่งนะฮะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายสามส่วนสี่ถ้วยครับ แล้วก็เกลือ เกลือนี่สำคัญเลยนะครับ เกลือเราใช้ประมาณ ช้อนชาหนึ่งฮะ เดี๋ยวกะกะชิมเอานะครับ ไปดูวิธีทำกัน เริ่มต้นเลยครับ เราจะเอากล้วยน้ำว้าของเราครับ ไปต้มก่อนฮะ ต้มจนกว่าจะสุกนะครับ สุกนี่ก็คือเดี๋ยวผิวของกล้วยเขาจะแตกออกมานะครับ อ่าเดี๋ยวนำไปต้มก่อนครับ นะครับ ก่อนต้มนะฮะ ของต้มครับเรา ใส่เกลือไปหน่อยครับ โบราณเขาว่าไว้นะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำเราไปต้มกันครับ ตั้งน้ำนะครับ ใส่น้ำให้ท่วมกล้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอให้เขาสุกก่อนนะครับ รอสักครู่ครับ นี่ครับ กล้วยสุกเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะแตกลักษณะนี้นะฮะ อ่า นี่นะครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราเทกะทิครับใส่ในหม้อนะครับ แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลลงไปเลยครับ เศษสามส่วนสี่ถ้วยนะครับ แล้วก็ปรุงรสอีกด้วยเกลือนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆเทน้ำตาลลงไปแล้วก็คนครับ ใส่เกลือลงไปครับ ก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะฮะ นี้เราก็ชิมดูก็ได้นะครับว่าได้รสชาติที่ต้องการหรือยัง นะครับ ส่วนกล้วยของเราเดี๋ยวเราแกะเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นๆตามขนาดที่ต้องการ เดี๋ยวมาใส่ในหม้อครับ นะครับ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ หั่นครับ หั่นนำลงใส่หม้อเลยนะครับ นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เราก็มาตั้งไฟครับ ให้พอร้อนๆนะฮะ เราก็คนคนเขาหน่อยฮะ ตอนร้อนๆเริ่มปุดๆเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องเดือดพล่านนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงขนาดแตกมันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับกล้วยบวชชีของเรานะครับ เดี๋ยวรอตักเสิร์ฟกันครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักเสิร์ฟได้เลยครับ สำหรับกล้วยบวชชีของเรานะครับ ทำไม่ยากนะ ลองไปทำดูครับ สวัสดีไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ